เรายังอยู่ในเส้นทางนะครับทั้งไทยลีกเองนะฮะแล้วก็ FA คัพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนสำคัญแล้วนะครับเป้าหมาย นะฮะแน่นอนนะฮะทุกคนก็คาดหวังนะครับโดยเฉพาะทั้งผู้บริหารและก็แฟนบอลด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความท้าทาย เยอะนะครับสำหรับผมนะครับ ก็ต้องคาดหวังนะครับ
แนวทางการทำทีมนะคะได้คุยกับผู้บริหารไปแล้วมีแนวทางยังไงบ้างคะสำหรับการทำทีม
คงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับเพราะว่าอย่าง ตอนที่ผมเป็นผู้ช่วยทีมชาตินะครับผมก็มาสเกาที่ท่าเรือบ่อยนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนน้องๆแล้วนะครับก็สำหรับน้องๆคนไทยก็เคยทำงานร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้น มาในช่วงซีซั่นเนี่ยนะครับมันไม่มีเวลาพอแล้วนะครับก็อยู่ที่ว่าทุกคนนะสามารถ เข้าใจเทคนิคนะทั้งหมดหรือเปล่านะโดยเฉพาะต่างชาติที่ยังกังวลอยู่นิดหนึ่งครับเร็ว อันนี้เป็นจุดเด่นของท่าเรือนะ แต่ว่าพอผ่านเลข2ไปอาจจะช็อตหรืออะไรสักอย่างนะอันนี้เราต้องดึงฟอร์มของเด็กกลับมาให้ได้เร็วที่สุดครับตอนนี้คือปรับจูนระหว่างคนไทยกับ ต่างชาตินะบางคนก็มาใหม่เหมือนกันนะให้เข้าระบบให้เร็วที่สุดครับ
อยากให้นิยามสิงห์เจ้าท่าในยุคของโชคทวีหน่อยครับทีม
ก็เล่นแล้ว ผมสไตล์เล่นแล้วมันนะครับแต่ว่า ก็ไม่ประมาทในเรื่องเกมรับแต่ว่าเกมรุกนะครับต้องมันแน่แล้วก็นะครับอยากให้แฟนบอลท่าเรือนะที่ เยอะๆนะครับก็ให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับพวกผมก็ทำงานเต็มที่นะครับนี่คือ วิธีของโค้ชแล้วก็ในการทำงานของผมนะครับ